สำหรับคนไข้ที่รักษามีบุตรยากนะครับก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ายามันเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดเยอะเนาะแล้วบางตัวเนี่ยผิดพลาดเนี่ยอาจจะต้องยกเลิกรอบการรักษานั้นไปเลยก็ได้ วันนี้หมอจะมาเตือนเนาะไอ้ว่าจุดไหนเนี่ยที่มันมีโอกาสจะผิดพลาดได้บ้างเอ่อมีอยู่สี่ธีมด้วยกันมาดูกันนะครับ ก็สวัสดีนะครับหมอผมนายแพทย์พัฒมาวิจินศาสตร์วิจัยนะครับเป็นสูตินรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านมีบุตรยากแล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะครับก็พบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะกับมีลูกง่ายกับหมอพัฒมานะฮะก็ เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย มารักษามีบุตรยากมันต้องมีใช้ยาบางอย่างไม่ว่าจะยากระตุ้นไข่แบบกินแบบฉีดยากระตุ้นไข่ตกยากันไข่ตกนะยาคุมกำเนิดฮอร์โมนต่างๆนะซึ่งมันมีหลากหลายรูปแบบเนาะแล้วหมอสูเราก็ชอบเอ่อที่จะใช้ยาหลากหลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นกินเป็นทาเป็นแผ่นแปะเป็นยาฉีดพุงฉีดสะโพก สมัยก่อนมีพ่นจมูกด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้เลิกไปแล้ว <laughs> คือคือคือมันก็ขายมันมันมันก็ตามสมัยแล้วมันก็เอ่อ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครใช้แล้วเขาก็เลยเลิกยกเลิกกันนำเข้ามาเนาะเออคิดดูสิ มีช่องไหนเราก็จะเอ่อ ใส่ไปให้จงได้นะฮะทีนี้มันก็จะมีมีมีโอกาสคือยามันมีโอกาสผิดพลาดได้ทุกๆตัวนั่นแหละ มาดูกันนะครับว่า ความผิดพลาดที่ในการใช้ยาที่มันมีบ่อยๆสี่อย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง นะครับ อันแรกก็เป็นเรื่องของการใช้ยาในการรักษาภาวะเจริญพันธุ์เนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์จำเพาะคือมันอาจจะมียาที่ตัวเดียวกันเนี่ยอาจจะใช้กับระบบอื่นแต่ว่าพอเอามาใช้กับ การมีลูกเนี่ยมันก็จะเป็นอีก การใช้อีกแบบนึงหรือว่าการปรับเปลี่ยนการรักษาบ่อย นะอย่างเช่นบางทีแบบอ่ะสี่สี่วันอาจใช้ยาโดสหนึ่งวันที่ห้าเปลี่ยนโดสจะเพิ่มขึ้นหรือลดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ เป็นการรักษาแบบจำกัด เวลาคือมันต้องมีการระบุเวลาที่จำเพาะเจาะจงอ่ะอย่างเช่นอาฉีดยากระตุ้นไข่ตกวันนี้จะไปเพื่อจะเก็บไข่วันไหนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ part สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการ บริหารแล้วก็ติดตามอาการที่บ้านเอออันนี้ก็คือสำคัญแล้วก็มีเรื่องสนุกพอสมควรเพราะว่าคนไข้ก็เอ่อจะมีความพาซื่อใดๆเนาะ อันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของการใช้ยาที่มันมีเอกลักษณ์จำเพาะนะใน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 การรักษามีบุตรมีบุตรยากนะครับก็คืออย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่ามันมันก็จะมีลักษณะของยาเดียวกันเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน เอกลักษณ์ของยามันก็มีตั้งแต่เรื่องของความแรงนะปริมาณความถี่วิธีใช้ ระยะเวลารักษาปริมาณนะครับแล้วก็ ตัวอย่างที่เราเจอเคยเจอนะอย่างเช่นตัวเลโทรโซลเนี่ยเลโทรโซลมันก็จะเป็นยาที่สำหรับรักษา มะเร็งเต้านมที่ที่มีตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะฮะทีนี้ก็เอามาใช้กระตุ้นไข่ด้วยเนาะมาช่วยนาตาปี ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วแต่ว่าโดสมันต่างกันปกติถ้าเป็นในมะเร็งเต้านมเนี่ยเขาก็กินวันละเม็ดกินวันละหนึ่งครั้งยาวไปเลยเนาะส่วนกระตุ้นไข่ทำ ไอ ยู ไอ อะไรพวกนี้เรากินห้าวัน นะหนึ่งคูณสองมั่งหนึ่งคูณสามมั่งโดสก็แล้วแต่คนไข้นะเพราะฉะนั้นเอ่อเอ่อก็คือปัญหาเวลาที่ สมมติถ้าเกิดมีการสั่งจ่ายยาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็เภสัชก็อาจจะแบบเอ๊ะงงๆกับโดสปกติมันไม่เคยเจอโดสนี้อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นอาจจะแนะนำผิดหรืออะไรก็ได้นะ อันที่สองที่เจอบ่อยๆก็คือเป็นเรื่องของเอ่ออย่างอย่าง ไอ ยู ไอ เนี่ยมันก็จะมียาไม่ว่าจะเป็นตัว clomiphene citrate หรือว่าเป็น letrozole เนี่ยมันเป็นเรียกว่าเป็น anti estrogen คือมันไปทำให้ตัวสมองเนี่ยมันเข้าใจว่าเอสโตรเจนมันต่ำอ่ะทีนี้มันก็อาจจะมีผลข้างเคียงคือผนังมดลูกมันอาจจะบางแล้วเราก็อาจจะให้ เอสโตรเจนเนี่ยต่อทีนี้ปัญหาก็คือเราก็จะให้ไปพร้อมกันถูกไหมแล้วก็ก็คือคนไข้ก็จะเจอกับ อ่า anti estrogen กับเอสโตรเจนทีนี้ถ้าเกิดใช้พร้อมๆกัน เกิดอะไรขึ้นมันก็มันก็จะเจ้าคือไม่ไม่ไม่มีผลอะไรแล้วปกติเราก็จะเขียนอ่าวันที่ว่าเออเรื่องวันนี้วันนี้นะบนบนบนฉลากนะแต่มันก็มักจะอยู่บรรทัดสุดท้ายเนาะบางทีคนไข้อ่านไม่ถึงเออก็ก็อ่านจบแค่บรรทัดสองบรรทัดแรกก็เลยกินคู่กันไปเลยเรียบร้อยก็ทำให้ไข่ไม่โตได้นะครับแล้วก็ เอ่อ ยาบางตัวเนี่ยมันใช้ได้ทั้งกินทั้งสอดช่องคลอดเนาะอย่าง Utrogestan ที่มันเป็นอีแคปซูลไข่จิ้งจกเนี่ยมันจะกินก็ได้อืมทีนี้แต่ว่ากินการกินกับการสอดช่องคลอดการดูดซึมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิด เราสั่งอย่างหนึ่งคนไข้ไปใช้อีกวิธีนึงมันก็อาจจะทำให้ตัว ระดับของเอ่อฮอร์โมนเนี่ยมัน ไม่ถึงที่เราต้องการได้นะครับ ส่วนอันที่สองก็คือเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงปรับการรักษาเนี่ยบ่อยนะฮะอย่างเช่นอ่ะดูตัวอย่างสมมุติคุณหมอบางท่านอาจจะให้ ยากระตุ้นไข่สมมติรอบแรกอาจจะทำ ไอ ยู ไอ เนาะ ฉีดยา เวลาเจ็ดสิบห้า unit อ่ะต่อมารอบที่สองคนไข้ก็โอ้ไม่เอาละ ขอกระตุ้นทำ ไอ วี เอฟ ไปเลยละกัน คุณหมอก็อาจจะให้ยาตัวเดิมนะแต่ว่าโดสก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอาจจะเป็นแบบสามร้อย unit ต่อวันนะครับหรือว่าในบางบางรายเนี่ยคุณหมออาจจะให้เป็น เอ่อตัวตัวโดสยาในแต่ละวันเนี่ย unit อาจจะไม่เท่ากันอย่างเช่นอาจจะฉีดฉีดเริ่มด้วยสามร้อย unit อ่าห้าวันแรกพอวันที่หกอาจจะลดลงมาเหลือสองร้อยยี่สิบห้าบวกกับเป็นอีกตัวหนึ่งอีกเจ็ดสิบห้า unit ก็คือเป็นสามร้อยเหมือนเดิมเอ่อทีนี้ปัญหาก็คือสมมติไอ้ปรับลดปรับเพิ่มเนี่ย คนไข้อาจจะหนึ่ง เอ่อฉีดเท่าเดิม ก็เท่ากับว่าคนไข้อาจจะได้ยาเพิ่มโดยที่มันไม่ได้มีความจำเป็นแล้วก็อาจจะทำให้มีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการรักษาได้ถูกไหมครับหรือว่า เอ่อลดเกินเอออย่างเช่นสมมติให้จะฉีดสามร้อยหรือสองร้อยยี่สิบห้าคนไข้เขาก็เข้าใจผิดเป็นว่าลดครึ่งนึงมั้งเพราะปกติชอบไปซื้อเออเซ็นทรัล Midnight Sale ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้นะก็เออเลยลดฉีดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกลายเป็นว่าวันหนึ่งก็จะเหลือแค่ฉีดยาเออสอง สองร้อยยี่สิบห้า unit ก็มันก็อาจจะไม่เพียงพอที่อ่าจะไปทำให้ไข่มันโตได้เต็มประสิทธิภาพอย่างเป็นต้นหรือว่าในกรณีที่เป็นรอบย้ายตัวอ่อนแช่แข็งเนาะเอสโตรเจนเนี่ยเราก็มีการปรับอย่างเช่นเริ่มอาจจะโดสสองคูณสองเอ่อกินแล้วก็ต่อมาเพิ่มเพิ่มเป็นเจลทาคุณหมอบางท่านอาจจะมาให้เป็นหนึ่งคูณสามแล้วเพิ่มเป็นสองคูณสอง สองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งซึ่งตัวเดียวกันแต่ว่าโดสที่มันปรับเพิ่มปรับลงเนี่ยมันก็จะอาจจะทำให้มีการ คนไข้อาจจะมีการกินยาใช้ยาที่ผิดตามไม่ไม่ตรงกับที่เราสั่งไปได้นะครับ สามก็คือเป็นการรักษาที่มันเจาะจงเวลา ง่ายๆเห็นชัดเจนเลยก็คือเก็บไข่เนาะปกติเราเก็บไข่เราก็จะฉีดยากระตุ้นไข่ไข่ตก trigger shot เนี่ย ก่อนที่เราจะเก็บไข่สามสิบหกชั่วโมงอ่าทีนี้ บางบางบางคน เข้าใจวันลืมคือจำวันผิด อ่าสมมติสมมติถ้าจะเก็บพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าก็คือยาเนี่ยต้องฉีดไปตั้งแต่สองวันก่อนตอนเอ่อสามทุ่มนะครับก็เอ่อคนไข้อาจจะแบบเอ๊ะ ลืมหรือเข้าใจผิดหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะไปฉีดวันพรุ่งนี้แทนซึ่งมันก็ทำให้วันที่เก็บไข่มันก็อาจจะไม่ได้ไข่ นะฮะหรือว่าบางคนเอ่อสมมติตั้ง เวลาไว้ว่าฉีดยาสามทุ่มปรากฏหลับยาวตื่นมาอีกทีเที่ยงคืนอย่างเงี้ย เอ่อถ้าเป็นกรณีเหล่านี้นะครับอันดับหนึ่งเลยไม่ต้อง panic นะติดต่อไปที่คลินิกเดี๋ยวคุณหมอเขาจะวางแผนการรักษาวางแผนการเก็บไข่ให้คุณใหม่นะก็แต่ว่าบางทีถ้ามันมันแบบเร็วไปช้าไปมันก็อาจจะทำให้ไข่มันมันมันมี มีผลกระทบต่อคุณภาพไข่ได้เหมือนกันนะฮะแล้วก็หรือบางคนคือลืมสนิทเลย มีนะลืมสนิทเลยคือไม่ได้ฉีดยากระตุ้นไข่ตกเลยมันถึงมาเก็บปุ๊บมันก็จะเจอว่ามันไม่ได้ไข่ นะครับก็อ่ะเก็บไปสองใบสามใบเฮ้ยไม่มีไข่สักทีอาจจะต้องหยุดการกระบวนการก่อนแล้วก็ รอให้คนไข้ตื่นแล้วก็ต้องมาซักไซ้ไล่เรียงกันว่าตกลงได้ฉีดยาถูกต้องตามเวลาและโดสที่เราแนะนำไปหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีการเช็คเรื่องของตัว เอช ซี จี ในกระแสเลือดเนาะเพื่อจะ confirm ว่าเออมันคนไข้เขาฉีดหรือไม่ฉีดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นก็เอ่อ เจอได้ประปรายนะบางทีมันก็เข้าใจได้อยู่มันมันพวกเหล่านี้มันก็มีการมันลืมกันได้บ้างแหละนะ แต่อย่าลืมบ่อยเพราะว่าเกิดมันทำให้มีผลต่อคุณภาพไข่ขึ้นมาก็คือต้องกระตุ้นใหม่นะครับเปลืองตังค์มากทีเดียว ส่วนอันอันอันสุดท้ายนะนี่อาจจะมีความขำนิดนึงคืออีกการที่คนไข้ไปใช้ยาที่บ้านเนี่ยเราพบว่าคนไข้ชาวไทยนะมีความสามารถในการรับรู้ที่ เฉลียวฉลาดเก่งกาจปราดเปรื่องมีความดัดแปลงเป็นดีเยี่ยมบางทีนี่แบบหมอช็อกตกเก้าอี้ไปเลยนะหลายคนแล้ว แล้วก็แล้วก็คือคือ แต่มันก็การบริหารยาที่บ้านมันก็เป็นข้อดีนะคือมันก็ทำให้อ่าหนึ่งคือคุณก็อาจจะใช้สามีให้ฉีดให้ด้วยก็เป็นถือว่าอ่าทำให้สามีมีส่วนร่วมอะไรต่างๆพวกนี้นะก็ก็ก็แต่ก็มีหมอว่ามีเรื่องสนุกสนุกเล่าให้ฟังกันอีกเยอะถ้าเกิดใครมีเอ่อเรื่องอะไรมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันก็ได้เนาะพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยเนาะอันดับแรกนี่เลยที่เจอบ่อยนี่ เอ่ออีปอกเข็มที่ที่เป็น pre-fill เอ่อ pen เนี่ยนะฮะคือมันก็จะมีอีปอกที่มันเป็นปีโป้นะซึ่งเราก็ต้องเปิดมันออกมาก่อนแล้วก็เอาตัวอ่า pre-fill pen เนี่ยหมุนเข้าไปข้างในพอดึงดึงปอกมาข้างในก็จะเป็นอีเข็มอ่าที่แบบเหมือนในภาพตรงกลางเนี่ยเนาะแต่ว่ามันจะมีปลอกหุ้มเข็มข้างในอีกทีนึงสีเหลืองๆเนี่ยบางยี่ห้อก็เป็นสีเขียวเนี่ยอย่าลืมเอาออกด้วยนะคะเพราะว่าเข็มมันอยู่ข้างในค่ะไม่ใช่อีข้างนอกนี่เนาะเคยมีคนไข้เนี่ยเอ่อ ก็คือไม่ได้ไม่ได้เอาปลอกข้างในออกก็จิ้มไปนะฉีดไป สี่ห้า วันมามาตรวจอีกทีนึงโอ้ยชมหมอใหญ่เลยหมอคะคนไข้เอ่อเข็มดีมากเอ่อยาดีมากเลยนะคะฉีดไม่เจ็บเลยฉีดแล้วก็มีน้ำใสๆอยู่บนท้องนิดหน่อย เอาไปซาวปรากฏไข่ไม่โตเลยก็เลยสรุปก็คือฉีดไม่ถูกต้องนั่นเองคือลืมเอาอีปลอกเข็มออกนะแล้วก็ทุกวันเธอก็เอาเงินกดเงินทิ้งไปอ่าสองพันบ้างสามพันสี่พันห้าพันแล้วแต่นะ <laughs> ไข่ไม่โตเพราะยาไม่เข้าโถโถ นะก็คือเนี่ยเนี่ยที่ที่เราจะเจอบ่อยเหมือนกันเหมือนกันเอาเอาลืมลืมเอาปลอกเข็มข้างในออก อันที่สองก็คืออีที่มันเป็นยาที่เป็น vial ที่เป็นฮอร์โมนที่เป็น vial คือมีผงอันหนึ่งน้ำอันหนึ่งหรือบางทีคือบางส่วนใหญ่พวกนี้มันจะอ่า vial หนึ่งเนี่ยมันจะเจ็ดสิบห้า unit แล้วคนไข้ก็ต้องดูดน้ำไปผสมผงดูดดูดเอาดูดขึ้นแล้วก็อาจไปดูดน้ำอันใหม่ผสมผงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนมันครบโดสที่เราให้ฉีดวันนั้นเนาะอย่างเช่นเอ่อ vial หนึ่งมันเจ็ดสิบห้า unit นะถ้าฉีดสามร้อย unit ก็คือวันนึงต้องใช้สี่ vial ก็ดูดทิ้งดูดดูดผสมดูดผสมไปเรื่อยๆปัญหาคืออย่างนี้ พอดูดไปดูดมาแล้วก็ไม่ได้เอาคือทุกอย่างก็ยังกองอยู่บนโต๊ะแล้วท้ายสุดงงว่าอันไหนดูดไปแล้วอันไหนมียาอันไหนไม่มียานะท้ายสุดคนไข้ที่เคยเจอคือคือฉีดน้ำเกลืออย่างเดียวเอ่ออีผงผงทิ้งเข้าใจว่ามันไม่มีอะไร <laughs> นะแล้วหรือว่าเอ่อ มันมันมันพอมันมีเป็นไอ้ตัวจุกที่เราต้องจิ้มเข็มเข้าไปอ่ะ เอ่อหนึ่งก็คือมันมันตัวขวดมันก็ปากไม่ได้กว้างมากอะเนาะสิบสามมิลมันก็อาจจะมีจิ้ม เอ่อผิดจิ้มพลาดไปโดนนิ้วโดนอะไรให้มันมีอุบัติเหตุได้นะครับแล้วก็ เอ่อความแนะนำนะของหมอนะถ้าเป็นยาที่มันเป็น vial ที่ผสมนะหนึ่งหนึ่งก็คือคุณเตรียมถังขยะไว้ด้วย อะไรที่ดูดไปแล้ว ทิ้งลงไปในถังขยะทันทีอย่าวางไว้เกลื่อนบนโต๊ะต้องจัดระเบียบนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยพอวางเกลื่อนไปหมดแล้วเกิดคุณแบบดูละครอยู่หรือว่าหันไปด่าสามีเนี่ยหันไปทีนึงเฮ้ยอันไหนถึงอันไหนวะเนี่ยนึกออกไหมความผิดพลาดมันจะเกิดทันทีแล้วไม่มีใครช่วยคุณได้ยกเว้นแต่คุณต้องติดกล้องวงจรปิดด้วยที่ไปดูดูที่อีโต๊ะที่คุณฉีดยาอยู่นะไม่งั้นก็ <laughs> ไม่จบสักทีนะฮะก็ เอ่ออันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอันนี้อันนี้จะเจอเป็นความผิดพลาดที่เราเจอได้บ่อยเนอะนั่นแหละอย่างที่บอกก็คืออะไรที่ไม่ใช้ทิ้งเคลียร์โต๊ะให้มันมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็จะลดปัญหานี้ได้ แล้วก็ต้องตั้งสติด้วยอย่าด่าผัวเยอะ <laughs> ต่อมาเป็นเรื่องที่มันเป็น pre-fill syringe นะครับ pre-fill syringe เนี่ยบางทีมันเข็มมันมันจะอืมค่อนข้างทู่อ่ะไม่รู้เขาทำไมทำให้มันดูแอบทู่หรือว่าบางทีบางยี่ห้อมันมันเข็มเดิมมันคือมันต้องมีการผสม อ่าดูดน้ำไปผสมอีผงๆก่อนแล้วค่อยดูดมาฉีดอย่างเงี้ยนะเอ่อปัญหาก็คือพอเข็มมันทู่ปุ๊บคนแค่เข้าใจว่ามันจิ้มเข้าไปแล้ว แล้วก็กดยาก็คือยาก็จะอยู่ที่หน้าท้องเป็นเป็นน้ำใสๆเหมือนกันเหมือนกับไอ้เคสเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เอ่อที่ไม่ได้เอาปลอกเข็มออกอืมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงคือคือก็ต้องคอยดูว่าเออมันเข็มมันเข้าไปแล้วจริงๆแล้วก็ฉีดไม่มีน้ำอะไรออกมาพอฉีดเสร็จปุ๊บก็อาจจะต้องเอาเข็มค้างไว้นับหนึ่งถึงห้าหรือนับหนึ่งถึงสิบนะแล้วค่อยเอาออกมาแล้วค่อยทิ้งนะครับไม่งั้นมันยาจะไม่เข้าได้อืม แต่นี้ก็ก็เข็มบางทีมันรู้สึกว่ามันมันความคมมันอาจจะน้อยกว่าไอ้ทั่วไปจริงๆอ่ะอันต่อมาที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของอ่าการใช้ปากกาเนาะไอ้ที่ prefilled pen เนี่ยเอ่อแล้วเราหมุนเกินสมมติวันนึงจะฉีดสองสองห้าหมุนไปหมุนมาอาหารดูละครไปหันไปอีกทีนึงร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วอ่าถ้าเป็นไอ้ปากกาที่มันเป็นสีขาวๆนะเนี่ยไม่ว่าจะขาวแดงขาวม่วงขาวเขียวม่วงขาวเนี่ยนะเหล่านี้อ่าหมุนไปแล้วสามารถหมุนกลับได้แม้ว่าจะต่อเข็มแล้วนะครับก็คือแต่ไปที่คุณยังไม่กดคือมันจะมีเป็นที่หมุนกับที่กดอ่ะคนละที่กันอ่ะแต่ขณะที่อันด้านสีด้านด้านซ้ายมือเนี่ยที่มันเป็นอ่าของ Puregon เนี่ยมันจะเป็นอ่า pre-fill cartridge ก็คือว่าคุณต้องเอาไอ้เป็นกระเป๋ายา เอาใส่เข้าไปใน pen ก่อนแล้วค่อยปรับโดสต่อเข็มอีกทีนึงนะฮะอันเนี้ย ตัวหมุนกับตัวกดมันอยู่ที่เดียวกันแปลว่าอะไรถ้าเกิดคุณหมุนเกินต่อเข็มแล้วแล้วคุณคุณหมุนกลับยาไหลออกทันทียาไหลออกทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือวิธีทำทำยังไงก็คือถ้าเกิดคุณใช้ Puregon แล้วมันหมุนโดสยาเกินเนี่ยหมุนต่อไปจนสุด สุดแท่งปากกาเลยนะฮะแล้วก็เป็นการ reset แล้วก็สามารถกดได้แหละก็ค่อยๆกดกดลงไปจนเหลือศูนย์แล้วค่อยหมุนปรับโดสใหม่ไปหาโดสที่ต้องการแบบมีสติจะได้ไม่เลยนะฮะก็อันนี้ก็ต้องต้องดูระวังนิดนึงถ้าใครใช้ แบบไหนเพราะว่ามันมันถ้าเกิดกดยาทิ้งกดยาขว้างไปมันก็เป็นการสิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็หรือบางทีอาจจะไม่ผลการรักษาไม่ดีเพราะว่ามันเราไม่ได้ยาครบถ้วนด้วยนั่นเอง อันสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการเก็บยา เอ่อคือบางคนลืมแช่ตู้เย็นใช่ป่ะ มีเหมือนกันนะคือคือก็คิดว่ามันก็เออวางตรงไหนก็ได้ บ้านเราเป็นเมืองร้อนนะคะถ้าคุณอยู่ยุโรปเอ่ออุณหภูมิแบบว่าเออ เลขหลักเดียวหรือหรือเลขแบบสิบต้นๆอย่างเงี้ยอาจจะพอได้ แต่บ้านเราออกไปคือมีมีแต่ร้อนกับร้อนอุบาทนะคือบางทีออกไปสามเจ็ดสามแปดสี่สิบอย่างเงี้ยพัง นะพวกยามันก็จะเสียแล้วก็อ่าอีกอันนึงคือแช่แข็งยายาส่วนใหญ่เป็นยาแช่เย็นนะครับไม่ใช่แช่แข็งอ่าทำไมถึงบอกอย่างนี้ เอ่อพวกฮอร์โมนกระตุ้นไข่พวกเนี้ย เอฟ เอส เอช พวกนี้มันเป็นไกลโคโปรตีนก็คือเป็นมี amino acid ต่อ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 กันเป็นโปรตีนอ่ะอาจจะนึกภาพเหมือนเนื้อหมูอ่ะเอาไปแช่ตู้เย็นธรรมดาออกมาทำกินได้เลยถูกปะ เอาไปแช่ช่อง freeze เกิดขึ้นมันมีน้ำแข็งเกาะมันมีน้ำแข็งเกิดขึ้นอีผลึกน้ำแข็งเนี่ยมันจะทำให้ตัวสายของฮอร์โมนที่เราไปฉีดกระตุ้นไข่อ่ะมันพังนะคะแล้วก็เหมือนกันเวลาคนไข้ถ้าเกิดคนไหนขึ้นเอาต้องยาเอาเอายาเดินทางไปไม่ว่าจะต่างจังหวัดต่างประเทศขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็ห้ามโหลดลงอีกกระเป๋าโหลดใต้ท้องเครื่องเด็ดขาดนะครับพอขึ้นไปบนฟ้าแล้วเนี่ยคุณลบ ร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้อุณหภูมินะคะมันก็พังนะ ถือขึ้นเครื่องไปด้วยขอไปรับรองแพทย์ไปแล้วก็เอาไปฝากคุณ flight attendant นะบอกว่าเออให้เขาแช่ช่องปกติให้หน่อย บางทีอ่ะแล้วบางตู้เย็นบางบ้านนะเอ่อช้อปปิ้งถ้ามันมันมันใกล้ๆช่อง freeze บางทีมันเย็นมากนะก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงช่องนั้นเหมือนกันนะ มันก็แข็งได้เหมือนกันถ้ามีน้ำแข็งคือจบอย่างนี้นะครับ แช่ช่องผักอ่ะดีที่สุดจริงๆแล้วคือเราไม่ได้ต้องการให้มันเย็นเยือกขนาดนั้นเออก็เป็นจุดที่มันมันมันเอ่อเย็นน้อยที่สุดในตู้เย็นบ้านเรา เป็นไงบ้างครับจบแล้วเนื้อหาวันนี้ก็ถ้าเกิดใคร ที่ชื่นชอบนะครับหมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามคอมเมนต์ใดๆก็แล้วแต่เนาะได้เนาะทั้งทางช่องทางโซเชียลมีเดียของหมอนะครับก็เอ่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เอ่อแล้วไว้ ติดตามตอนต่อไปว่าจะมาเล่าอะไรให้ฟังอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Life by Doctor Pat. Leading innovation in fertility excellence.